Notification from Line XA 26 มิลลิเมตร f 1.0.8 ขอบคุณครับที่ชมช่องผม
Notification from Line อิเซ 26 มิลลิเมตร f 10.8 ขอบคุณครับที่ชมช่องผม
มิติใหม่ของการแจ้งเตือนโทรศัพท์ เปลี่ยนการแจ้งเตือนธรรมดา ที่ดังติงติ้งติงติ้งให้เป็นเสียงคนพูดทำได้ง่ายๆและฟรีด้วยนะครับ ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Notification Reader Shouter นะฮะ อันดับแรกก็ไปดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ กดเปิดขึ้นมา เขาจะถามว่า ให้ใช้เป็นภาษาอะไรนะครับผม เป็นภาษาไทยนะครับผม ไทย default นะฮะ เขาขออนุญาตการเข้าถึงรายชื่อ ก็อนุญาตนะครับผม จากนั้นก็กด yes นะครับ ตรงนี้นะครับ เราเป็นแอปการแจ้งเตือน เราก็ต้องเปิดการแจ้งเตือนนะครับผม กดกลับมานะ ต่อไป การแก้ไขนะครับ ก็เรามาดูก่อนนะ Screen Off นะครับผม ก็เอาออกนะครับ เวลาถ้าเราไม่เอาออกเนี่ย เขาบอกว่า you to stop นะครับ มันก็จะหยุดนะครับผม ถ้าเราปิดจอปุ๊บ มันก็จะดับไปด้วย ต่อไป add widget to home screen อันนี้จะไม่เกี่ยวอะไรกันนะฮะ เขาบอกว่า app notification นะฮะ no app ตอนนี้บรรทัดนี้นะฮะ no app are selected to shoutนะฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ enable นะฮะ กด select app นะฮะ ต่อไปก็หา Line นะครับผม ถ้าหาไม่เจอก็กดค้นหานะ หรือว่าใช้แอปอะไรก็ได้นะครับผมที่อยากให้มันแจ้งเตือนแล้วมีเสียงคนพูดเนี่ย มันทำได้ทุกแอปเลยนะฮะ มันไม่มีข้อจำกัดนะครับ ในส่วนตัวจะใช้ Line นะครับ นี่นะฮะ กด select ติ๊กถูกนะครับผม ไม่ใช่ select นะฮะ กดกลับมานะครับ กลับมาอีกนะฮะ เขาก็จะบอกว่า select app one app are selected to shout นะฮะ เขาบอกว่าอะไรอีก มีอะไรอีก audio to output stream ตั้งเป็น default แล้วกันนะฮะ อันนี้ผมจะยังไม่ตั้งนะครับผม ผมจะลองส่งข้อความเข้าดูนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะมีเสียงพูดยังไงนะฮะ มี voice setting ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองส่งข้อความเข้านะฮะ กระดิ่งผมปิดไว้นะฮะ เดี๋ยวลองเอาใหม่นะฮะ
Notification from Line XC 26 มิลลิเมตร f 10.8 IO TV ฝากกดติดตาม
Notification from Line อิเซ 26 มิลลิเมตร f 10.8 IOTV ฝากกดติดตาม
ขออภัยนะครับผม พอดีผมใส่หูฟังเลยไม่ได้ยินเสียง <laughs> เดี๋ยวลองใหม่นะ อีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์ ขอบคุณนะครับ
Notification from Line XC
Notification from Line อิเซ 26 มิลลิเมตร f 10.8 ขอบคุณครับที่ชมช่องผม
26 มิลลิเมตร f 10.8 ขอบคุณครับที่ชมช่องผม
เขาก็จะบอกว่า ทั้งชื่อ LINE นะครับ แล้วก็ ทั้งข้อความที่พิมพ์ส่งนะครับผมก็ เด้งขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ ก็เป็นที่อันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้สามารถเล่นอะไรต่างๆได้อีกเยอะนะ เอาไปตั้งอย่างอื่นได้ มีทั้ง call มีทั้ง message นะฮะ อันนี้ผมไม่เคยใช้นะฮะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลย ก็สวัสดีครับ